สวัสดีค่ะ ทีมข่าวเห็ดลมโมจอพาท่านออกตะลุยอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ แวะมาเที่ยวสวนสวยๆในสวนสัตว์เชียงใหม่ ดูข้างหลังสิคะ ดอกลิลลี่สีชมพู สีขาว สีอมส้ม สวยๆทั้งนั้น แล้วแถมยังมีดอกไม้เมืองหนาวอีกเยอะแยะมากมายเลย วันนี้จะพาไปดูค่ะว่าในสวนสัตว์เชียงใหม่ มีดงดอกไม้สวยๆกี่ชนิดกัน ไปเลยค่ะ นี่ที่เห็นนะคะเป็นลิลลี่สีเหลือง เกสรสวยๆข้างใน มีหมู่แมลงมาตอมดมเลยนะคะ เห็นไหมสีชมพูก็สวย
I'm sitting here in the boring room.
สีหวานทีเดียว ค่ะ เรียกได้ว่าถ้าเข้ามา ที่สวนสัตว์เชียงใหม่
It's just another rainy Sunday afternoon.
แล้วนอกจากสัตว์ที่ท่านจะได้ชมชีวิต ของเขาแล้วนะคะ
I'm wasting my time, I got nothing to do.
ยังได้ชม สวนสวยๆงามๆอ่ะต้นไม้ใหญ่ก็สวย
Hanging around, I'm waiting for you, but nothing ever happens.
ร่มรื่น ทีเดียวอะค่ะ
And I wonder. I'm driving around
อันนี้ดอกอะไรเนี่ย
in my car. I'm driving too fast, I'm driving too far.
มันเหมือนดอกกุหลาบ นะคะแต่ว่า
I'd like to change my point of view.
ไม่ใช่ มันต้องเป็นไม้ดอกเมืองหนาวอะไรสักชื่อ แต่ดิฉันจำชื่อไม่ค่อยได้
I feel so lonely, I'm waiting for you, but nothing ever
แต่เหมือน กุหลาบที่เราพับเล่นตอนเด็กๆอ่ะ แต่จริงๆแล้วมันคือดอก จริงอะค่ะ
And I wonder
สวยเลย
how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree.
อ่อนๆปนกันพอโดนแสงแดดแล้วสวยมาก นี่คงเป็นโครงการที่เขาปลูกเสริมกล้วยไม้ในสวนสัตว์เชียงใหม่อะค่ะ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่มาเกาะกับต้นไม้ใหญ่ เป็นการเอื้อชีวิตซึ่งกันและกันนะคะ น่ารักมาก ต้องขอชมท่านผู้บริหารผอ.ธนภัทรพงษ์พมร แต่กล้วยไม้มีเยอะมีหลากหลายพันธุ์มาก อากาศดีๆมาเที่ยวกันเถอะค่ะ ไปแล้วมีกวางด้วยอะ
Here I miss the power. I'd like to go out, taking a shower, but there's a heavy cloud inside my head. I feel so tired, put myself into bed. Well, nothing ever happens, and I wonder.
นี่เป็นโซนคริสต์มาสขาวค่ะ อยู่ทางด้านซ้ายมือของ chiangmai zoo อควาเรียม สังเกตไหมคะ ถ้ามองหมุนไปทางด้านขวามือก็จะเห็นน้ำตกจำลองที่อยู่ด้านโน้นนะคะ มีฉากหลังเป็นภูเขาสวยทีเดียว
Sit on a lemon tree, stepping around in the desert of joy. Maybe anyhow I'll get another toy and everything will happen.
ยิ้มหวาน สวยมา ก
And you wonder, I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that
เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกมันใหญ่เท่าหน้าดิฉันเลย สวยนะ ตอนมันยังไม่บานมันดูเป็นสีดำนะเนี่ย แต่พอมันบานแล้วอ่ะมันเป็นแดงเข้มแบบกำมะหยี่เลยอะค่ะ
I can see
กุหลาบสวยๆที่เห็นนี้นะคะ จะมีให้ท่านชมมาถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ก่อนที่จะเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวมาตัดกลับบ้านได้เลยค่ะ ก่อนที่เขาจะปลูกเสริมใหม่เพื่อต้อนรับเทศกาล วันแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์ แล้วอย่างเนี้ยจะไม่มาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่เหรอคะ มาเถอะนะ
Just a yellow lemon tree. I'm sitting here in the boring room. It's just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time, I got nothing to do. I'm hanging around.